รัฐมนตรีก็ติดตามในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบด้านโควิดที่อยู่นะครับ ไปถึงเรื่องของการเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า ครับ เดือนใช่ไหมวันนี้ครับ ครับ อันนี้ทางฝ่ายเลขาจะมีแจ้งเพิ่มเติมครับเชิญครับ
เรียกปรับของพรบควบคุมโรคติดต่อในครั้งนี้นะครับ ก็มีการกำหนดฐานความผิดแล้วก็ก็คือเราได้พิจารณาเลือกดังต่อไปนี้นะครับลำดับที่สามครับแผนปฏิบัติการกำจัดในจำนวน ยี่สิบเก้า รายนะครับ ที่โรงแรมกีฬาทำให้ รวมทั้งรวมทั้งคนจีนกระทรวงสาธารณสุขซึ่งกำหนดเป็น เค พี ไอ หลักของสำนักงานสาธารณสุขนะครับ ซึ่งได้สอดคล้องกับเป็นเรื่องของ ในลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เป็นแผนปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขหรือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการเว้นที่นั่งรักษาระยะห่าง มีการคัดกรอง ซึ่งก็เป็นมาตรฐานเดิมที่
ทราบนะครับ ต่อไป สี่จุดหนึ่งจุดสอง ครับ เชิญครับ
ครับ ส่วน กลุ่มผู้สงสัยหรือผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ย
เรามีการมอนิเตอร์ติดตามผล ตามแผนของสคบนะครับ แล้วก็ตามของกรมควบคุมโรคความดันลบ แล้วก็ห้องแยกเชื้อ ซึ่งจะมีสองยุทธศาสตร์ตัวใหญ่ๆ
ภูเก็ตและในขณะที่เขาบันทึกข้อมูล เพื่อยืนยันตัวตนในการขอกลับภูมิลำเนาเนี่ยเขาไม่ได้ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการครับ มีมาตรการการขอความร่วมมือให้การสวมหน้ากากรักษาระยะห่าง
เชิญท่านผู้เข้าร่วมประชุมครับ มีเพิ่มเติมแก้ไขใน รายงานการประชุมครั้งที่ สิบหก หรือไม่ครับ